นี่ใครเนี่ย
ร้องไห้อยู่หรือเปล่าอ่ะ
ฉันจะร้องไห้หรือไม่ร้องไห้มันก็เรื่องของฉัน
ตายังไม่แห้งเลย
ในที่เธอเป็นใครมาจากไหน
เดี๋ยวก่อน
รู้หรือเปล่า อุ้ย โอ้ หนึ่งคนกับอีกหนึ่งตัว
นี่มึงแต่งตัวอะไรของมึงเนี่ยฮะ
เอามาเมืองแขก
เจ้ารู้หรือเปล่า ว่าสถานที่นี้คืออุทยานหลวงเขตห่วงห้าม เราให้นามว่าขวัญชนกเป็นจอมกษัตริย์แห่งแผ่นดินสาวัตถี
องค์หญิงขวัญชนก นั่งลง
มาทำอะไรที่นี่ฮะ
กระหม่อมมาตามหาคน
เราเพิ่งรู้นี่
ทำไม
ว่าเจ้าหญิงแขกนี่ชอบเลี้ยงคางคก
คนไม่ใช่คังคก
พูดได้ไหม
คน
คือ กระหม่อมเดินพัดหลงเข้ามา ตามหาคนพะยะค่ะที่มาวันนี้
มาตามหาใคร
ก็ น้องชายกระหม่อมฉันเอาจากบ้านไป กระหม่อมฉันเลยออกตามหาน้องชายที่ตามมาได้2-3 วันแล้วก็เลยไม่พบก็เลยเดินหลงมาที่อุทยานหลวงขององค์หญิง ขอเดชะ ที่เมืององค์หญิงมีคนที่ชื่อสิงแก้วอยู่บ้างหรือเปล่าพะยะค่ะ
สิงแก้ว
ใช่
ในเมืองของหญิงน่ะก็มีแม่ทัพอยู่นายหนึ่งให้นามว่าสิงแก้วแต่ว่าหญิงไม่รู้ว่าจะใช่น้องชายของท่านหรือเปล่า
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็หม่อมขอพบหน้าเขาได้หรือเปล่าพะยะค่ะ
เห็นทีว่าตอนนี้นะคงจะพบไม่ได้
เอ้า
และเจ้านามใดกัน
กระหม่อมนางสิงห์ทอง
สิงห์ทองถ้าหากว่าจะพบกับสิงแก้วเอาไว้พรุ่งนี้เช้าไปขึ้นเฝ้าหญิงที่ท้องพระโรงหลวงแล้วหญิงน่ะจะพาสิงแก้วมาให้รู้จักนะจ๊ะ
กระหม่อมฉันก็ บ้านอยู่ไกลด้วยแล้วจะนอนที่ไหนแล้วพี่ค่ะ
ก็ที่นี่แหละอาศัยเขานอนไปก่อนก็แล้วกันถ้าอย่างนั้นหญิงขอตัวกลับตำหนักก่อนแล้วกันนะจ๊ะ
งั้นทูลลาก่อนพี่ค่ะ
ไปกลับตำหนักได้แล้ว
องค์หญิง งู
เฮ้ยไหนวะ ตายแล้ว ใจเย็นก่อนพี่ค่ะ
ตกใจ ไม่ยืนให้ชายเขา ก็
พี่จ๋าพี่จ๋าพี่
จ๋า
หนูกลัวงูอ่ะจ้า
กลัวงู
จ้างูมันจะกัดอีอีอีหนูอ่ะจ้าพี่
กัดอะไรนะ
อีอีอีหนูอ่ะจ้าพี่
มึงกลัวงูแต่กูเริ่มกลัวมึงแล้วล่ะ
โอ้โห ตัวชายเหมือนไฟมาช็อตมาถูกเขากอดเอาไว้ คนแม่นะคะ
ขอบคุณครับ ถ้าหากหัวอก พี่มาอุ่น ก็ขอให้ แม่คุณกอดต่อ
พอมองเห็นชายรู
จ้ะ เบล
ปหล่อ ที่กอดต่อยังไหว ถึ ง ถึงเจอ
ครับ
ถึงรู้จัก
ขอบคุณครับ
คนนึกรักถูกใจ
ร้องเต
ดูสิ ตกหลุมรักของงูแท้ๆเลยเนี่ย
ร้อง
มาสนุกกันต่อนะครับพี่น้อง เฮ้ย
เกิดเป็นหนุ่มมันเริ่มกุมหัวใจไม่มีใครทำให้ใจเลิกล่าไม่มีเพื่อนรู้ใจเลยนะก็เลยลันลาตามประสาคนโสด
หนุ่มยังเธอมาเสนอความในไม่มีใครคนรู้ใจหายหมดพูดจริงๆหรือแซงแกล้งประชดโสดไม่โสดโสดไม่ธรรมดา
เฮ้ชะ
พี่น้องนึกสนุกลุกขึ้นมาขยับกันได้ครับ
ฉันไม่ใช่ผู้ชายเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้ชายเลิศหรูแต่พี่เป็นชาย ลันลา
ฉันก็เป็นผู้หญิงอยากรู้ไม่ชอบชายเจ้าชู้ฉันชอบชายนางรัก บอกเลยนะ ทำแกงไก่เป็นผู้ชายนั่นละไม่รู้ใจได้แต่เห็นหน้าตา พอหน้าเนื้อใจมันเสือไม่ลาพอลงก็ พาไปขึ้นสวรรค์
ช่างกระไรไหนคิดแบบนี้มองเห็นพี่เหมือนยักษ์เหมือนมารพี่ไม่ใช่ผู้ชายเชิงชั้นลองเชื่อพี่ก่อนเมื่อแม่จอมวันที่รักจริงแจ่มจันทร์ ไม่มีวันละลา จ้า มา เฮ้จ้า
แดนเซอร์หรือหนอนผักบุ้งเนี่ย ร่างน่ากลัวจังเลย
เกิดเป็นหนุ่มมันเริ่มกุมหัวใจไม่มีใครทำให้ใจเลิกล่าไม่มีเพื่อนรู้ใจเลยนะก็เลยลันลาตามประสาคนโสด
หนุ่มอย่างเธอมาเสนอความในไม่มีใครคนรู้ใจหายหมดพูดจริงๆหรือแซงแกล้งประชด
พูดจริงจ้ะ
โสดไม่โสดโสดไม่ธรรมดา
ฉันไม่ใช่ผู้ชายเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้ชายเลิศหรูแต่พี่เป็นชาย ลันลา
ฉันก็เป็นผู้หญิงอยากรู้ไม่ชอบชายเจ้าชู้ฉันชอบชายดังรา
เหรอ
ขอเพื่อหลอกบอกเลยนะ
เนี่ย
ทำแกงไก่เป็นผู้ชายนั่นละไม่รู้ใจได้แต่เห็นหน้าตา เพราะหน้าเนื้อ ใจมันเสื่อไม่ได้พอลงก็พ
ไปไหนอ่ะ
าไปขึ้นสวรรค์
ช่างกระไรไหนคิดแบบนี้มองเห็นพี่เหมือนยากเหมือนมานพี่ไม่ใช่ผู้ชายเชิงชันลองเชื่อพี่ก่อนนะแม่จอมควันพี่รักจริงแจ่มจันทร์ ไม่มีวันลันลา
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรักโดแต่ฉันเป็นหญิงลาลา
เฮ้ ฉันไม่ใช่ผู้ชายชอบเมาไม่ใช่ผู้ชายขี้เหงาแต่ฉันรักเธอมากกว่าเปิดใจกว้างรับพี่หน่อยนะ คบดูก่อนก่อนเธอจะกล่าวหา
ไม่ดูมีแต่ก็กินน้ำตาไม่รอยเล็กก็โอเคพี่คะสองเราจะพา
กันไปเดินเซ็นทรัล
ไปเดินเถอะกูไม่มีตังค์แล้ว
เลี้ยงเลย
ได้รางวัลมาแล้ว
จะเลิกยังเนี่ยอยากกินกล้วยเชื่อม